พี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายคนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาท บางคนอยู่ในส่วนของกลุ่มเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ตกหล่นยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็มีเยอะนะคะคุณผู้ชม และพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะสำหรับใครที่ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็สถานะขึ้นว่าผ่านรอส่งข้อมูลจากทางธนาคารธกส ในส่วนของธกสนะคะ เตรียมที่จะจ่ายเงินอีกรอบนึงค่ะ ก็คือวันที่ 18 กันยายนนี้มาดูกันค่ะว่าเหนืออีสานกลางใต้ ใครจะได้รับการโอนเงินใครจะได้รับการโอนเงินนะคะ แล้วก็สถานะนะคะ ในส่วนของทะเบียนเกษตรกรในการติดตามผลอัปเดตสถานะในส่วนของการรับเงินแล้วหรือยังค่ะ ล่าสุดวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ประเด็นนี้นะคะสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ที่รอคอยแล้วก็ติดตามการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท ล่าสุดธกส.ออกมาแจ้งข่าวดีถึงในส่วนของรอบการโอนเงินเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังรอบเก็บตกนะคะ ซึ่งจะมีการจ่ายทั้งหมด 3 รอบพี่น้องเกษตรกรหลายคนได้รับการโอนเงินไปแล้วนะคะสำหรับเกษตรกรในส่วนของกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังรอบเก็บตกค่ะ ส่วนการจ่ายเงินยังคงเหลืออีกทั้งหมด 2 รอบนะคะ ก็คือวันที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็วันที่ 30 กันยายน 2568 ที่จะถึงนี้อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีจะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในส่วนของแผนตารางการส่งข้อมูลตัดข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร และธกส.มีแผนตารางการโอนเงินจะโอนในทุกๆเดือนนะคะ ในวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 18 ของทุกๆเดือนจนถึงเดือนกันยายน 2569 ซึ่งเดือนกันยายน 2568 ค่ะ ตรงกับวันที่ 18 ที่จะมีการโอนเงินรอบที่มีการตัดข้อมูล และส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.ใครที่ขึ้นสถานะนะคะว่าผ่านแล้วนะคะ จากทะเบียนเกษตรกรในการติดตามผลกางกระเป๋ารอการโอนเงิน จะได้รับการโอนเงินในรอบวันที่ 18 กันยายน 2568 นี้ค่ะ ยินดีไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ